สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง สามจุดห้า ทู พี ซี ยาวพิเศษ หนึ่งร้อย เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน คิว อาร์ Code จากภาพได้เลย
ก็ ตอนนี้ถึงตัวเมืองแล้วนะก็ต่อจากคลิปที่แล้วละกันนะครับก็ เออ อันนี้ถึงสะพานพัฒนาภาคเหนือครับผมจังหวัดน่าน อันนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ เอ่อบริษัท ขนส่งนะ แต่ผมเอ้ผมจะไปตามทางของผมหรือว่าผมจะตามพี่ผมไปดีวะ กับรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นี่มันก็อาจจะคลาดกันได้นะบางที แต่ตามที่ผมดู Google Map มาก็คือ ตรงไปแล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะจนถึง เอ่อศูนย์อีซูซุ มันจะมีทางแยกอยู่นะแล้วก็ เออ ไปด้านหน้าเลยได้ผม โอเค ไปเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วกลับบ้านครับตอนนี้ แต่ว่ายังอยู่ในเมืองอยู่ พลิกบ้านเหมือนเดิม ไม่เลยป่าวะ ดูซิป เฮ้ย อ๋อเลี้ยวขวาลืมไป ต้องไปขวานะนี่ โอเคกลับบ้านครับผม เสร็จภารกิจเรียบร้อยตอนนี้ประมาณ เที่ยงกว่านะครับแต่ก็ขับผ่านในเมืองอยู่ดี เฮ้ยรถเยอะเปล่าวะ <laughs> ผมน่าจะจำทางได้อยู่นะ จำไม่ได้ก็แค่หลงแค่นั้นแหละ <laughs> ตอนนี้พี่สาวผมก็ เสร็จภารกิจ เข้าไป เอ่อ Global House แล้วก็ไป ไปไหนอีกนะ ลืมแล้ว แมคโครเออ แต่ผมก็กลับบ้านเลยแล้วกันผมขี้เกียจนะฮะขี้เกียจ ขี้เกียจไปเดินห้างครับผมเมื่อยนะฮะเมื่อย ขี่รถไกลนี่ก็ให้เมื่อยอยู่นะไม่ได้ขี่นานนะมันเอาเรื่องอยู่นะ ลืมปิดไฟเลี้ยวปะวะไม่ ไฟคันนี้เขาชะลอว่าเขาจะยูเทิร์นหรอ รถผมเลี้ยวรถ ไม่ใช่รถผมเดี๋ยวรถคันนี้เลี้ยวได้แค่ แปดสิบ เปิดสุดได้แค่แปดสิบนะครับ ไม่ต้องรีบเพราะผมใจเย็นๆ แต่แถวนี้ก็ขี่ไวได้นะเพราะว่า เป็น เขาเรียกว่าไฮเวย์ป่ะวะไม่ใช่มั้ง ไม่รู้ว่าใช่ เออน่าจะใช่ <laughs> ไม่ไม่ใช่ดิ เออถนนมันกว้าง แหละเฮ้ยโอ้โหน่ารักจังเลย นานๆได้เห็นสาวๆก็ ชื่นใจชื่นใจเฮ้ยมาผิดทางวะเนี่ยอ๋อถูกแล้ว โอ้นานๆได้เข้าเมืองทีครับผมแหม ต้องมีอาหารตาอาหารใจหน่อยแหละ <laughs> ขำขำ ถนนที่นี่ต้องระวังทุกหนึ่งวินาที ขอแซงหน่อย หลังไม่มีเราก็แซงได้ ขึ้นแปดสิบแล้วอ่ะ น้ำมันถังหนึ่งครับเหลือๆครับผม ไม่ต้องกลัวประหยัดคันนี้ประหยัด หกสิบเจ็ดสิบกิโลได้มั้ง น่าจะสามสิบ สามสิบกิโล สามสิบเก้าหรือเปล่าผม ผมดูในแมปสามสิบเก้าคูณสองเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบกิโล ตอนนี้ยังไม่ลงมาครึ่งเลยเข็ม เมื่อกี้ลืมเบิกตังค์เติมน้ำมันนะเนี่ย ถึงอยู่แหละนะ ไม่ถึงก็โทรแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่อยาก ผมขับเหมือนคนบ้าเลยเดี๋ยวขี่ไวเดี๋ยวขี่ช้า <laughs> ชุบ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  ชุบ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 ยูเทิร์นต้องระวังนิดนึง ชุบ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 แต่เมื่อกี้ผมซัดเต็มเลย <laughs> เฮ้ย ข้อไข่ซิ่งเมื่อกี้ ใส่เลนนู่น เดจาวูเอสดีสเลโอเฟ เดจาวูเฮ้ยเราไม่ร้อยยี่เราไปเลนนั้นไม่ได้นะเรา หกสิบเราก็ไปเลนนี้แหละ เดจาวู อ๋อชิชิหรือโฟดูเฟเดจาวูอะไรของผม บิ๊กซีอ่ะบิ๊กซี ไม่อยากไปห้างครับผมคือขี้เกียจหาที่จอดรถ เนี่ยคือประเด็นผมไม่ชอบความวุ่นวายผมรักสงบ <laughs> ตรงทางแยกนี่ผมเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเออใช่ ขอบคุณมาก จี พี เอส จี พี เอส ในสมองครับผม แต่ก็แคปแคปภาพมือถือไว้ด้วย ตลกมากเลยให้ตายเถอะซาร่า พาราเซตามอล เอ้า เฮ้ยเราต่อลูกพี่สิบล้อคันนี้ได้ป่าวะ เขียวแหละ ตืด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  ตืดตืดตืดเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดใช่ไหม ชีวิตจริงไม่ใช่ ยูโรทรัคนะ เสียงอะไรวะ โอเค แค่นี้แหละ เราก็มาเส้น วิไลเทคนิคแล้วโอ้โห ขับช้าๆดูสาว อุ้ยข้างหน้านั่น ทำไมไฟท้ายเหมือนนี่เลย แซด เลย แซด แซด แปดร้อย อันนี้ผมก็จะคลิปนี้ผมก็จะถ่ายไปถึงเอาสะพาน พัฒนาภาคเหนือนะฮะ ที่เดิมที่ผมเปิด นะครับตอนที่สองนะฮะนักถ่ายในเมือง โอ้โหชีวิตในเมืองมันเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่เหมือนชีวิตบนดอยเลยมีแต่เขา <laughs> เดี๋ยวผมก็ต้องขับผ่านภูเขาอีกนะครับ เหมือนที่ อี พี ที่ก่อนหน้านี้นะครับ สามแยกตรงนี้ต้องระวังนะครับ ตรงเฮ้ยมันมันมีไม่คิดจอดรอเลยเว้ย อ่ะพี่มาเลยก็ได้อ่ะ จอดรอแป๊บ กูขวาเยอะไปเลยนะ ผมขวาเยอะไปเหรอ ขออภัยคำหยาบด้วยบางทีมันหลุดปากเลยนะ <laughs> มันเหมือนคุยกับตัวเองอะนะแต่ ความจริงคุยผ่านกล้อง ต่อสักคันว่า นี่โอ้บรรยากาศน่าออกมาก <laughs> แค่นี้แหละครับตรงไปอีกสี่แยกไฟแดงก็ ถึงสะพานแล้ว ทำไมเส้นทางผมง่ายจังวะทำไมไม่ไม่ซับซ้อนกว่านี้วะ <laughs> ไม่ผมกลัวจำไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ชีวิตในเมืองนี่จะเร่งรีบไม่ได้น่านไฟแดงแล้ว คอยว่าแล้วตัว ผมมาทีไรเจอไฟแดงทุกทีเลย ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือชีวิตจริง เอายายยายเข็นนะยาย คันหน้าดันไป อุ้ยไปซ้ายอีก กระจก อาร์ ไอ พี กระจก <laughs> ให้แต่ถึงวัยรุ่น เฮ้ย ชนทีเดียวแม่งหลวมเลยเหรอ แฮนด์กว้าง แฮนด์พี่กว้างเกินไป ขอโทษครับยายผมไม่สามารถรอยายได้ <laughs> กระจกผมไปแล้ว สุดยอดอ่ะ ผมเข้าเมืองทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ลืมเผื่อไงลืมเผื่อ ก็เผื่อเป็นสิบล้อนะ เออ ก็เผื่อเป็นสิบล้อ ไม่ไปแล้วด้านหน้าเข็ดเว้ยเข็ด จะหลุดแล้วเนี่ย มันต้องใช้อะไรหมุนวะ เดี๋ยวไปซ่อมกลางเปล่าแล้วกันกระจกนะ <laughs> งานเข้า ไม่น่ารีบเลย น่าจะใจเย็นๆ บ่น่ารีบเลยข่อย ไฟแดงอีกแล้วอ่ะโอ้โหให้ตาย ไม่จะแดงบ่อยอะไร แดงตลอดอ่ะแดงตลอด แฮนด์กว้างกระจกเขากว้างก็เป็นแบบนี้ ไปบ่ได้อีก รอกัน ใจเย็น เฮ้ยมันหมุนได้ปะวะ หลวมเลยเนี่ย <laughs> หลวมเลยเนี่ยดู <laughs> เขียวเลยลูกพี่ไปสิครับ ขี้เกียจรอไฟแดง ผมต้องไปซ่อมกระจกแล้ว <laughs> เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วอ้าวแดงแล้ว ตามสเต็ป เออได้ไปแยกสุดท้ายอ่ะนะ จึ๊ก คันนี้เลี้ยวขวาด้วย อันนี้หมุนยังไงวะเนี่ย มีที่ขันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขับให้ถึงบ้านเลยเลยกันไปซ่อมที่บ้านเนาะ <laughs> เขียวแล้วไปสิลูกพี่รออะไรเนี่ย ถ้าผมอยู่ในเมืองผมจะไม่ใส่หรอกกระจกข้างอะ พอจริงอะนะแบบ เออ ดูดิพับไปแล้วผมผมเอาคันเหลืองมาก็เป็นแบบนี้นะ ใส่โบ๊ะแบบนี้เลยแหละ คือ <laughs> ไปแล้วกระจก โดนด่าอีก เดี๋ยวไปซ่อมเอา พี่ผมถ้ามาดูคลิปนี้นี่โดนด่ายับ <laughs> ใจร้อนเกินไป โอเคเดี๋ยวขี่ออกไปให้ถึงนู่นวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วกันครับค่อยปิดคลิป เฮ้ยไม่มั่นใจกระจกแล้วเฮ้ยตอนนี้ <laughs> จะหลุดแล้ว เดี๋ยวไปหาที่จอดซ่อมก่อน ไม่รู้ว่าใต้เบาะจะมีพวกเอ่อ พวกเอ่อหกลงหกเหลี่ยมหรือเปล่าเอ้ยมันมีไฟแดงอีกที่หนึ่งไม่ใช่เหรอตรงนี้ น่าจะใช่ มีพวกหกลงหกเหลี่ยมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ พอตีไฟเลี้ยวแล้วเราก็ไปเลยครับ ไฟเขียวแล้วกูจะทันไหมครับว้าว ไฟเขียวเว้ยไฟเขียว ฟัน เรียบร้อยไม่มีแล้ว ปลดแอกสักทีกับชีวิตที่ติดไฟแดง <laughs> โอเคครับก็เอ้ยยังไม่ถึงที่ปิดนี่หว่าเอาขี่ไปหน่อยแล้วกัน วันนี้เครียดไหมก็ก็ถือว่าเครียดอยู่นะแต่ <laughs> กับการขี่ในเมืองนะ เนี่ยถ้าใจร้อนแล้วเป็นแบบนี้เห็นปะ <laughs> ติ้วติ้ว มันขันได้หรือมันแตกเนี่ย เดี๋ยวไปหาที่จอดแป๊บนึง หรือว่าขับกลับบ้านเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวลองจอดหมุนดูกัน ถ้าได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe นี่อำเภอแม่จริมไปทางซ้ายนะนะครับเลี้ยวเลย <laughs> นี่ข้ามเกาะตรงนี้ไปเลย <laughs> นะครับกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม นี่ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปจอดศาลาตรงนั้นซ่อมกระจกแป๊บ ต้นหลังมีป่าวะ โอ้ไม่มีกระจกก็แย่แบบนี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม ซ่อมจกแป๊บ แสด จกพัง เฮ้ย แกะได้ป่ะเนี่ย ใต้เบาะมีนี่ป่าวะ มีพวกเอ่อ อุปกรณ์ไขป่ะ ไขแงะแงะไข โอ้ใช่หกเหลี่ยมขัน มีเปล่าหกเหลี่ยมอ่ะ พี่ได้ใส่ไว้ให้ผมบนนี่ หกลงหกเหลี่ยมมีบ่นี่ สงสัยจะบ่มีนะนี่ <laughs> งานเข้าเลยนี่ ไม่มีครับพี่ เอ้ยหรือว่ามี ไม่มีฮะ เอ้ยมีเฮ้ยมีมีมี ขันแป๊บนึงเบอร์อะไรวะเนี่ยอย่าเล็กไป น็อตหลุดเลย น็อตหลวมเลยอะดูดิแฮนด์กว้างครับผมแฮนด์กว้างรถพี่เคยครับนะ <laughs> น็อตคลายเลยทีเดียว <laughs> โอเค เฮ้ยเหมือนเดิมแล้ว ไปละ บ๊ายบาย กดไลค์กด sub ให้ด้วยปิดเฮ้ยปิดยังไงนี่ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน คลิปต่อไป เดี๋ยวไปพาไปดูเขตก่อสร้างแถวบ้านคลิปต่อไปไปแล้ววันนี้
แม่สาวเมืองน่านพี่ไปหาที่บ้านได้ก่อถึงพี่ไม่รอแต่ว่าหัวใจมีเธอคนเดียว หากว่างๆขอไปแอวที่น่านได้บอกใจแค่อยากจะขอขอน้องคนนี้เป็นแฟนฉันไม่เคยจะชู้เธออย่าพูดไปแต่แค่อยากถามว่าเธอลูกใครพอเธอใหญ่โตอย่าพูดไป